สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ซินแสเข่ง ผ่าดวงสมปอง ต้องกลับมาเป็นพระปีนี้ ซินแสเข่ง ผ่าดวงสมปองนครไธสง จะกลับมาห่มผ้าเหลือง กลายเป็นเรื่องดราม่า เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากเกิดกรณี นางพันธิพาหรือเจ๊ติ๋มทีวีพูออกมาแถลงข่าว ร่ายยาวว่าตอนนี้ได้แตกหักกับสมปองนครไธสง หรืออดีตพระมหาสมปอง พร้อมแถลงข่าวเปิดใจถึงสาเหตุ ส่วนทิดสมปองก็ไลฟ์สด แจกแจง ปมแตกหัก ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุดนายชนทัศน์ฤทัยผ่อง หรือซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ผ่าดวงสมปอง หลังเกิดปัญหาความวุ่นวาย แม้จะสึกออกมาเพียงเดือนเศษว่าสาเหตุเกิดจากฤกษ์สึกไม่ดี สึกผิดฤกษ์ หากสึกในเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า ก็จะดีกว่า ซินแสเข่งกล่าวอีกว่าทิดสมปอง เกิดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อายุ สี่สิบสาม ย่าง สี่สิบสี่ ชะตาเข้าคราวเคราะห์ โดยพื้นดวงทิดสมปองที่แท้จริงแล้ว หากสึกหลังวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ดวงดี แต่เนื่องจากมีปัญหาเกิดขึ้นก่อน จึงทำให้ฉุดดวงตกต่ำไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ระมัดระวังเรื่องคดีความฟ้องร้อง แต่ไม่ถึงขั้นติดคุกติดตาราง รวมถึงเรื่องผู้หญิง เนื่องจากโหงวเฮ้งทิดสมปอง มีโหนกคิ้วต่อเนื่องกัน จะมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาพัวพัน และมีโอกาสกลับมาห่มผ้าเหลืองอีกครั้งในปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลอดจนชีวิต เนื่องจากพื้นดวงชะตามีดวงศาสนาตลอดชีวิต ไม่เหมาะกับการทำธุรกิจค้าขาย นักร้อง นักแสดง หรือแวดวงบันเทิง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ